คุณผู้ชมคะมีข้อร้องเรียนเรื่องการบริหารจัดการภายในที่ไม่เป็นธรรมภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะโดยอดีตรักษาการคณะบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร้องเรียนเข้ามายัางไทย PBS นะคะว่าถูกโยกย้ายโดยไม่เป็นธรรมเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วและได้นําเรื่องนี้ร้องเรียนต่อคณะอนุกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งก็ได้พิจารณาวินิจฉัยออกมานะคะว่าเรื่องนี้มีมูลว่าการถูกสั่งโยกย้ายนั้นอาจจะเป็นไปโดยไม่เป็นธรรม เรื่องนี้กาลังอยู่ในระหว่างคดีอาญานะคะระหว่างอดีตรักษาการคณะบดีคณะนิติศาสตร์กับผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะติดตามรายงานกับคุณจตุรงแสงโชติกุลค่ะนี่คือเอกสารที่นายกิติบดีใย,ยพูลอดีตรักษาการคณะบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร้องเรียนกับไทยพีพีซึ่งเป็นคําวินิจฉัยจากคณะอนุก,กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กรณีคำสั่งจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแกน่นเมื่อวันที่17มิถุนายน2554ที่ยกย้ายตำแหน่งพนักงาน7คนและห้ามบุคคลทั้ง7เข้าอาคารเรียนของคณะนิติศาสตร์ซึ่งคณะนุกรรมการสิทธิ์ชี้ขาดว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนคือเรื่องแรกคือการตักโอนอย้ายผมจากคณะนิติศาสตร์ไปอยู่คณะมนุษย์โดยที่ผมไม่มีความผิด ประเด็นที่2คือการมีคําสั่งห้ามเข้าคณะแล้วก็มีการติดรูปติดรูปในักษณะของการประจานในที่สาธารณะนะครับของผมกับของอุปกรณ์ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสถาบันอุดมศึกษาโดยปกติเนี่ยครับการใช้อํานาจหรือการทําคําสั่งเนี่ยมันจะต้องมีหลักคุณธรรมหลักของนิติธรรมกํากับเพราะฉะนั้นถ้าข้อเท็จจริงนะายรศแบบผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นการการะทาที่ใช้อํานาจโดยปราศจากคุณธรรม ขณะที่รองศาสตราจารย์กิติชัยตรายรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยายลัยขอนแกน่นยอมรับว่าได้ออกคําสั่งนี้จริงพเพราะต้องจัดการความขัดแยงระหว่างเปลีป่ยนแปลงรักษาการคณะบดีนิติศาสตร์คนใหม่ที่สภามหาวิทยายลายัยมีมติให้มาทําหน้าที่แทนนายกิติบดีตอนที่ทางท่านรักษาการคณะบดีเขาทําหนังสือขอให้ให้ให้ผมออกคําสั่งเนี่ยก็เพราะว่ามันมีการต่อต้านต่อต้านการทําหน้าที่ของรักษาการคณะบดี ซึ่งสภาแต่งตั้งไปการต่อต้านก็โดยการทั้งใส่เสื้อแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่ต่อต้านการไม่ปฏิบัติตามคําแนะนําหรือคำการให้ความร่วมมือหรืขอการขอความร่วมมือมีการเคลื่อนย้ายเอกสารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคณะบดีรักษาการเขาก็มองว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าจะทําให้เอกสารบางส่วนมันสูญหายไปก็ขออนุมัติออกคําสั่งรองศาสตราจารย์กิติชัยยังระบุว่าไม่เห็นด้วยกับคําชี้ขาดของคณะอนุกรรมการเสรี และได้ทำหนังสือคัดค้านแล้วแม้ผ่านมาเกือบหนึ่งปีและพนักงานบางส่วนสามารถกลับไปทำงานในคณะนิติศาสตร์ได้ตามเดิมยกเว้นนายกิติบดีที่ถูกโยกย้ายไปสอนในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทำให้ในายกิติบดียื่นฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่27เมษายนที่ผ่านมาเพื่อดำเนินคดีกับอธิการบาดีข้อกล่าวหาผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการโดยไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ อดีตผู้บริหารมหาวิทยายลัยขอนแก่นที่ศึกษาการแก้ไขความขัดแย้งตั้งข้อสังเกตถึงการใช้อํานาจของผู้บริหารมหาวิทยายลายัยทั้งอธิการบดีและคณะกรรมก,การในสภามหาวิทยายลายัยถามว่ามีอํานาจมากไปไหมก็มีอํานาจคล้ายๆกับอธิบดียิ่งผมผมว่ามันขึ้นกับบุคคลเหมือนกันนะถึงแม้จะมีโครงสร้างก็ตาม ว่าบุคคลที่เข้ามาเป็นอธิการบดีแล้วเนี่ยเมื่อมีอำนาจแล้วใช้อำนาจเหนือภาษาอังกฤษก็เรี power over นะสั่งให้ทำให้ดูในนี้ซึ่งความจริงสั่งไม่ค่อยได้แต่ว่าใช้อำนาจจากกฎหมายได้ใช้กฎหมายแต่ถ้าบางอย่างเนี่ยนะซึ่งผมทำเรื่องแก้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยผมมองว่ากฎหมายเนี่ยมันอาจจะยุติธรรมในสายตาบางคนแต่สายตาบางคน,นอาจจะไม่ยุติธรรม อ,อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นยังมองว่าโครงสร้างการสรรหาผู้บริหารมหาวิทยาลัยมีความเกื้อหนุนกันทําให้อธิการบดีและกรรมการสภามหาวิทยาลัยบางแหง่งอาจถูกมองว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันขณะที่มหาวิทยาลัยเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีบุคลากรจํานวนมากซึ่งรวมถึงผู้ที่มีความเห็นต่างหรืออาจเป็นฝ่ายตรงข้ามการใช้อํานาจของผู้บริหารจึงเป็นความท้าทายว่า จะสามารถบังคับใช้ได้ตามหลักธรรมอภิบาลหรือไม่จตุรงแสงโชรทิกุลไทยบ b บีรายงาน